คุณคิดดูที่เขาว่าหมอสุนิลอยากได้รถ Harley เขาเอารถ Harley มาให้หมอสุนิลดูแบบเต็มที่เต็มตีนเลยนะฮะหมอสุนิลจะมาช้อปปิ้งตอนนี้หมอสุนิลแต่งตัวนะครับ ดูสิครับว่าวัยรุ่นนะครับ เป็นแก๊ง Harley แล้วหมอสุนิลบอกเลยวันนี้จะใช้เงินมาดามซื้อรถมอเตอร์ไซค์ปูย่าสีแดง Superdoc คันนี้เท่าไหร่พี่
คันนี้1.3 ล้านครับ
คันนี้1.3 ล้านผมให้1.8 ล้านขายเลยไหมวันนี้ ขายเลยนะ
ขายเลยครับ
ขายเลยครับ โอเค มาดูต่อ อันนี้ Harley ป่ะหรืออะไร
Harley ครับ Harley
อันนี้ Harley เหมือนกันนะครับ อันนี้ผมชอบ คันนี้เท่าไหร่พี่
อันนี้1.7 ล้านครับ
1.7 ล้านผมให้2.5 ล้านเลยนะครับ และเมื่อกี้ผมชอบอยู่คันหนึ่งพามาดู พามาดู อย่างผมมันต้อง อันนี้เท่ คันนี้เท่ อันนี้เราขับสองคนบึ่งกันไปพัทยาแป๊บเดียวถึงซื้อ
ไม่อันนี้สำหรับแจ็ค
อันนี้ให้จะซื้อให้แจ็คเหรอ่
ใช
อ่ะก็ได้คันนี้เท่าไหร่พี่
อันนี้ล้านนิดๆครับคุณหมอ
อ๋อ อันนี้ล้านนิดๆ ให้3 ล้านเลย เพราะว่าชอบ
โอเค
นี่แหละครับ คันนี้ คันนี้ผมจะเอาไปเลย พี่ครับ คันนี้ผมให้10 ล้านได้ไหม
ได้เลยครับสำหรับคุณหมอ
โอเค เอาคันนี้ส่งที่บ้านตอนนี้ เวลานี้ภายใน 45 นาทีถึงต้องถึงบ้านผม มาดามโอนเงินให้พี่เขาเลย โอเค เยี่ยม